สวัสดีเธอจ้าเรามาพบกัน เธอกับฉันพบกัน สวัสดี ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนครูณีค่ะ สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่อง มดจ๋าช่างทำได้ วันนี้ครูณีจะชวนเด็กๆ ไปดูรูปร่างลักษณะของมดกันนะคะ เด็กๆ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ
เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของมดกันค่ะ เรามาดูกันนะคะเด็กๆว่ารูปร่างลักษณะของมดเป็นอย่างไรกันนะ ร่างกายของมดนะคะเด็กๆมีส่วนประกอบหลักๆทั้งหมด3ส่วนนะคะ ก็คือส่วนหัว ส่วนอก และก็ส่วนท้องนะคะเด็กๆและทั้ง3ส่วนนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยอวัยวะดังนี้ ส่วนหัวนะคะเด็กๆจะประกอบไปด้วยหัว หนวด ปาก แล้วก็ตาค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนอกนะคะ และส่วนสุดท้ายนะคะก็จะเป็นส่วนท้อง และก็มีขาค่ะ มดมีขาทั้งหมดกี่ขาคะเด็กๆเด็กๆช่วยนับกันหน่อยค่ะ 1 2 3 4 5 6 6 ขานั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆดูภาพข้างล่างนี้นะคะและนี่ก็คือรังมดนั่นเองค่ะต่อไปนะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของมดนั่นเองค่ะ เรามาดูที่อยู่อาศัยของมดกันนะคะเด็กๆภาพแรกนะคะมดเนี่ยจะอาศัยอยู่บนต้นไม้ค่ะมดจะสร้างรังอยู่บนต้นไม้ใครที่ปีนต้นไม้ก็ระวังตัวกันด้วยนะคะเดี๋ยวมดจะกัดเอา ต่อไปนะคะมดก็จะอาศัยอยู่ใต้ดินเพราะหลักๆเนี่ยมดเนี่ยจะก่อสร้างรังอยู่ใต้ดินนะคะเด็กๆและสุดท้ายนะคะนั่นก็คือในบ้านนั่นเองค่ะเพราะว่าตามซอกตามมุมของบ้านเนี่ยบางครั้งมดก็จะอยู่หรือไม่ก็จะขึ้นตามอาหารที่มีของหวานนั่นเองค่ะ